สวัสดีค่ะมิยาโกะฝนฝนค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยฝนจะมาอัปเดตผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าตัวใหม่นะคะ ขอบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับฝนมาก เพราะว่าด้วยส่วนผสมนะคะของครีมตัวนี้เนี่ยก็เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์อะไรเนาะ ก็นี่เลยค่ะ วันนี้จะมาแนะนำ Maxx Snail Plus นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะกำลังเล็งๆอยู่นะคะ สนใจตัวนี้อยู่หรือว่าบางคนอาจจะซื้อมาใช้แล้วนะคะ แต่ว่าฝนมีความรู้สึกว่าครีมที่มีส่วนผสมของเมือกหอยทากเนี่ยเป็นอะไรที่ฝนยังไม่เคยลอง แล้วก็เห็นคนใช้ค่อนข้างเยอะก็เลยจัดมาสักหน่อยละกันเนาะ ก็คือตัวนี้เนี่ยตามสรรพคุณเลยนะคะ คือตามใบเนี่ยเขาก็เคลมไว้ว่ามันเป็นนวัตกรรมใหม่ของครีมบำรุงผิวนะคะ ที่มีส่วนผสมนั่นก็คือเมือกหอยทาก คือเมือกหอยทากเนี่ยมีในส่วนผสมของครีมที่ประเทศเกาหลีเนี่ยมีมาค่อนข้างนานพอสมควรแล้ว แต่ว่าในไทยเพิ่งเอาเข้ามานะคะ ก็นอกจากตัวนี้เนี่ยมันจะมีส่วนผสมของเมือกหอยทากแล้วเนี่ยก็จะมี พวกคอลลาเจนจากใต้ทะเลน้ำลึกด้วย ก็คือตัวนี้เนี่ยที่น่าสนใจคือคุณสมบัติเขาจะช่วยปรับสภาพผิวหน้าให้ขาวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ช่วยลดเลือนพวกแผลเป็นไม่ว่าจะเป็นรอยดำรอยแดง แล้วก็ช่วยแบบว่า เขาเรียกอะไรลดต้นเหตุการเกิดสิวอะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่ฝนชอบมากๆเลยที่ซื้อมานะคะ ก็คือมันจะช่วยยกกระชับใบหน้าของเราด้วยนะคะ ก็ เปิดกล่องมาปุ๊บ ด้านในมันก็จะเป็นที่ใส่ครีมแบบนี้นะคะ มันก็จะมาเป็นแบบนี้ ตัวบรรจุภัณฑ์เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็เปิดมาปุ๊บ อ้าว ไม่มีครีม ไม่ต้องตกใจ คือตัวนี้ก็ดีอย่างที่ว่าเราไม่ต้องใช้นิ้วอะตักครีมนะคะ เพียงแค่ กดไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เห็นไหมกดแล้วเนื้อครีมมันก็จะออกมาแล้วก็ปาดปุ๊บ วิธีใช้นะคะ ก็สามารถใช้ตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนได้เลย ก็คือ แต้ม 5 จุดให้ทั่วใบหน้านะคะ ลักษณะครีมเป็นแบบนี้ แต้ม 5 จุดให้ทั่วใบหน้า แล้วเราก็ใช้ ฝนจะใช้นิ้วกลางกับนิ้วนางนะคะ ในการตบครีม เห็นไหมคะว่าเนื้อครีมมันจะ คือทาไปแล้วเนี่ยมันจะสัมผัสกับผิวมันจะรู้สึกเหนียวนิดนึง แต่พอเราตบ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 ไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะซึมเข้า ผิวหน้าของเราเอง Maxx Snail Plus มันก็จะซึมเข้าผิวหน้าของเราตบเบาๆนะคะ ไม่ต้องตบแรง กลิ่นเนี่ย ฝนชอบกลิ่นนะ กลิ่นหอมมากนะคะ แล้วพอตบตบไปสักพักเนี่ย มันก็จะซึมเข้าสู่ผิวของเราละ ทีนี้เนี่ยเราจะรู้สึกว่าหน้าของเราอ่ะชุ่มชื้นขึ้นนะคะ แล้วพอตื่นเช้ามาเนี่ย มันเจ๋งมากๆเลยนะ รู้สึกว่าหน้าของเราอ่ะมันกระชับขึ้นจริงๆนะคะ เนี่ยเห็นไหมตบไปละ ซึมไปละ ไม่มีละ นะคะ ถ้าใครที่ อยากลองนะคะ ก็ลองไปหาซื้อกันมาได้นะคะ ฝนแนะนำเลยนะตัวนี้เป็นอะไรที่แบบ โอเคเลยอะแล้วคืออย่างฝนเป็นผิวหน้าที่แพ้ง่ายเป็นสิวง่ายนะคะ ใช้แล้วเนี่ยสิวไม่ขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้สิวลดลงด้วยซ้ำไปนะคะ ใครสนใจก็ลองไปหาซื้อกันได้นะคะนี่ Maxx Snail Plus นั่นเองนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆมาแนะนำก็ติดตามกันได้ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย